สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูฉันทนาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ มาตราแม่เกยที่หน้า ยี่สิบแปด ถึงหน้า สามสิบสี่ ค่ะ พร้อมกันแล้วเปิดไปเลยค่ะ เรามาดูก่อนนะคะ มาตราแม่เกยนั้นก็จะมีพยัญชนะตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เพียงตัวเดียว สำหรับวันนี้คุณครูก็นำเพลงประกอบมาตราแม่เกยมาฝากนักเรียนด้วย พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
คำเกยนี่มีมากมายคล้ายกายชายไม้คายตาย เรียนคำเกยนี่นะ สนุกนักหนารำไปรำมา ดูดูคำแม่เกย ดูดูคำแม่เกย มีตัวย่อสะกดไว้ พวกเราเด็กไทยจำไว้เถิดเอ่ยมาเรียนคำแม่เกย มาเรียนคำแม่เกย เคยเชยเลยเป็นคำแม่เกย เคยเชยเลยเป็นคำแม่เกย คำเกยนี่มีมากมายคล้ายกายชายไม้คายตาย เรียนคำเกยนี่นะ สนุกนักหนารำไปรำมา ดูดูคำแม่เกย ดูดูคำแม่เกย มีตัวย่อสะกดไว้ พวกเราเด็กไทยจำไว้เถิดเอ่ยมาเรียนคำแม่เกย มาเรียนคำแม่เกย เคยเชยเลยเป็นคำแม่เกย เคยเชยเลยเป็นคำแม่เกย
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง ซึ่งต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อเพลงมาตราแม่เกยจาก YouTube ของคุณครูประภาศรีเลพลนะคะ จากโรงเรียนวัดป่าแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานะคะ จังหวัดเชียงใหม่เขตสามค่ะ นักเรียนสามารถย้อนไปดูที่คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็สามารถย้อนไปที่ลิงก์ที่นี่ได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ แบบฝึกหัดที่เราได้ไปทำมานะคะ ในหน่วยที่ห้า มาตราแม่เกยค่ะ เรามาดูข้อหนึ่งก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะ ที่ในชีวิตประจำวันนะคะ ขออภัยค่ะ เรามาดูนะคะ แถวที่หนึ่งค่ะ กระบวย ช่วยด้วย สวยแท้ แม่ไม้ รายงาน แถวที่สองค่ะ การขาย พายเรือ เสือลาย หลายหลาก กากอ้อย แถวที่สามค่ะ หอยลาย สายสร้อย รอยประ ระเหย เฉยเมย แถวที่สี่ เชยชม คมคาย ซ้ายขวา ล่าถอย ปล่อยปละ แถวที่ห้าค่ะ กระจาย ง่ายดาย ท้ายทอย ถ้อยคำ น้ำลาย แถวที่หก นายร้อย น้อยหน่า มาลัย ชัยชนะ กระต่ายนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าในแต่ละคำนั้นนะคะ คำท้ายจะมียอยักษ์นะคะ ที่ มีสีเข้มนะคะ เพื่อบอกให้เรารู้ว่า คำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วยยอยักษ์นะคะ ก็จะอยู่ในแม่เกยนั่นเอง ถัดไปค่ะ มาดูบทที่ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนเติมคำมาตราแม่เกยลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ก็จะมีรูปภาพมาประกอบคำด้วยค่ะ คำแรกนะคะ สายฝนโปรยปลายนั่นเองค่ะ นักเรียนเขียนคำว่าโปรยคำเดียวก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ทุ่งทานตะวันนะคะ มีความสวยสดงดงามค่ะ หน้าถัดไปค่ะ ภาพนี้นะคะ สุขกายสบายใจค่ะ ภาพขวามือ ถ้อยที ต่อด้วยคำว่าถ้อยอาศัยกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็คือช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะ ข้อที่สาม ให้นักเรียนทายปริศนาคำทายต่อไปนี้ แล้วเขียนคำตอบที่อยู่ในมาตราแม่เกยนะคะ ลงในช่องว่าง เรามาดูข้อหนึ่งค่ะ อะไรเอ่ย ตัวกระจิริดอวดฤทธิ์กับพระจันทร์นะคะ กระจิริดก็คือตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กน้อย ก็คือหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ อวดแสงแข่งกับพระจันทร์นะคะ ข้อสอง จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกไม่มีใครไปถึง อ่า นักเรียนคงเคยเล่นมาแล้วนะคะ คำปริศนาคำทายนี้ก็คือจังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม อะไรเอ่ย ชื่อว่าไฟแต่ไม่มีควัน ไฟอะไรไม่มีควัน คำตอบก็คือไฟฉายนั่นเอง ข้อที่สี่ ขนมอะไรเอ่ยนะคะ มีชื่อนะคะ ชื่อเนี่ยเหมือนบัวที่ไม่รู้จักจม บัวอะไรที่ไม่รู้จักจมคะ อ่า ก็คือบัวลอยนะคะ บัวลอยก็คือขนมหวานนะ ที่นักเรียนเคยรับประทานกันนั่นเอง ข้อที่ห้า ต้นอะไรเอ่ย ชื่อต้นกับใบเรียกไม่เหมือนกันนะคะ คำตอบก็คือต้นกล้วยค่ะ นะคะ ลำต้นเราเรียกว่าต้นกล้วย แต่ใบเราเรียกว่าใบตองนะคะ เปิดไปหน้าถัดไปค่ะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ อ่า ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่เกย ให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ ที่โยงเส้น แล้วอ่านคำให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่า ภาพที่หนึ่งค่ะ เขาให้กระต่ายมานะคะ เราก็ เขียนในช่องที่เขาโยงเส้นมานะคะ อ่า ในช่องว่างช่องที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สอง สายสร้อยใช่ไหมคะ เราก็นำมาเติมในช่องสุดท้ายนะคะ ตามที่เขาโยงเส้นมาให้ ภาพที่สามค่ะ เป็นภาพกล้วยหอมนะคะ ดังนั้นถ้าเราไปเขียนกล้วยน้ำว้าไม่ได้นะคะ อ่า เราก็ต้องเขียนกล้วยหอมค่ะ ถัดมาค่ะ นักมวยนะคะ นักมวยก็เติมในช่องที่หนึ่งเลย ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพพวงมาลัยนะคะ ก็มาเติมในช่องที่สองนะคะ ตามเส้นที่เขาโยงมาให้ ค่ะ เปิดไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ ข้อที่ห้า ให้นักเรียนนะคะ ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเติมคำที่อยู่ในมาตราแม่เกย เพื่อทำให้เนื้อเรื่องสมบูรณ์ค่ะ ก็จะมีภาพเหตุการณ์ประกอบนะคะ อยู่สี่ภาพด้วยกัน มาดูเนื้อความข้างล่างค่ะ ยายอิ่มเก็บผักบุ้งใส่กระจาดนำมาขายที่ตลาด ยายเดินกระย่องกระแย่ง เด็กๆกำลังเล่นขี่ม้าก้านกล้วย ไม่ทันมองจึงวิ่งชนคุณยาย ผักบุ้งหล่นกระจัดกระจาย เด็กๆรีบเข้ามาช่วยไก่ผักบุ้งนะคะ และไหว้ขอโทษ ยายอิ่มใจดีให้อภัยและไม่โกรธเด็กๆ ค่ะ นักเรียนพอที่จะเติมได้ไหมคะ พยายามอย่าเขียนคำผิดนะคะ นักเรียนดูคำให้ถูกต้องด้วยค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อที่หก ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละสองครั้งค่ะ ข้อที่หนึ่ง ค้าขาย ข้อที่สอง ช่วยเหลือ ข้อที่สาม คุ้นเคย ข้อที่สี่ ฟุ่มเฟือย ดังนั้นนักเรียนก็ทำเหมือนบท ที่เราเคยผ่านผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ลงไปช่องละ ช่องละคำนะคะ มีสองช่องก็ช่องละคำเติมลงไป นักเรียนต้องพยายามบังคับนะคะ ให้ตัวเองเขียนหนังสือให้ตรงให้เรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ ถัดมาค่ะ ข้างล่างเมื่อเราเรียนจบไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัด เราก็ต้องมาทบทวนนะคะ สรุปบทเรียน จากการที่เราฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ ในมาตราแม่เกยเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่ามาตราแม่เกยนั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ มีเพียงตัวเดียวนะคะ ในแม่นี้ แล้วก็ ขวามือนะคะ ตัวอย่างคำที่เราเรียนมา นักเรียนก็นำมาเติมสองคำค่ะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ เป็นคำอื่นนอกเหนือจากบทเรียนก็ได้นะคะ แต่ให้ถูกต้องตามมาตราเท่านั้นเอง เปิดหน้าถัดไปค่ะ หน้า สามสิบสาม นะคะ ตอนนี้เราก็มาสู่การทำแบบทดสอบค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าแบบทดสอบที่นักเรียนทำมานั้นจะถูกต้องสักกี่ข้อนะคะ อ่า ก่อนอื่นเราต้องอ่านโจทย์ก่อนค่ะ ทำไมคุณครูต้องเน้นย้ำการอ่านโจทย์ เพราะว่าเราจะได้ทำไม่ ไม่ผิดนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของเขา ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง นะคะ ข้อที่หนึ่ง คำใดอยู่ในมาตราแม่เกย ข้อหนึ่งเย้ย ข้อสองเยี่ยม ข้อสามเยือน คำตอบที่ถูกต้องก็คือเย้ยนั่นเองค่ะ มีพยัญชนะท้ายคือยอยักษ์นะคะ ถัดมาค่ะ ข้อสอง คำในมาตราแม่เกย ข้อใดเขียนผิด ข้อหนึ่งเฉยเมย ข้อสองสบาย ข้อสามหอยลาย ข้อที่เขียนผิดคือข้อสองค่ะ คำว่าสบายนั้นนะคะ จะไม่มีสระอะนะคะ ถัดไปคือข้อสามค่ะ คำในมาตราแม่เกย คำใดอ่านถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง สายสร้อยอ่านว่าสายสะร่อย ข้อสอง ดินทรายอ่านว่าดินทราย ข้อสาม พังทลาย อ่านว่าพังทายนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสองค่ะ ดินทรายอ่านว่าดินทรายนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คำใดนะคะนำมาเติม ในประโยคนี้แล้วมีความหมาย อ่า เขาให้ประโยคว่า น้ำท่วมในจังหวัดทางภาคเหนือนะคะทำให้พืชไร่พืชสวนเกิดอะไรขึ้นคะ ข้อหนึ่งเสียหาย ข้อสองกระจาย ข้อสามล่องลอย นะคะ พืชไร่พืชสวนเสียหายก็คือข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ถัดมา ข้อที่ห้า คำใดไม่เข้าพวก ข้อหนึ่งร้องเรียก ข้อสองเฉยเมย ข้อสามช่วยด้วย นะคะ ข้อที่ไม่เข้าพวกก็คือข้อหนึ่งค่ะ ร้องเรียกนะคะ ร้องเรียก ร้องอยู่ในแม่กง เรียกอยู่ในแม่กกค่ะ ซึ่งข้อสองกับข้อสามจะอยู่ในแม่เกยทั้งหมดนะคะ ถัดมาข้อที่หก ข้อใดคือคำในมาตราแม่เกยที่เป็นชื่อของสิ่งของ อ่า เราก็มาสังเกตนะคะ ข้อที่หนึ่งกระจาย ข้อที่สองกระบวย ข้อที่สามกระหาย อืม นะคะ กระจายนี่ก็คือทำไมคะ แพร่นะคะ แพร่เต็มไปหมดใช่ไหมคะ กระบวยคือภาชนะที่เราใช้ตักน้ำ ส่วนกระหายคือความหิวใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบก็คือข้อสองค่ะ ถัดมาคือข้อที่เจ็ดนะคะ ประโยคนี้จะเติมคำในมาตราแม่เกยข้อใดจึงจะถูกต้องที่สุด เขาให้ประโยคมาเมื่อน้ำได้รับความร้อนจะจุดๆๆเป็นไอน้ำ ดังนั้นคำตอบข้อหนึ่งกลับกลาย ข้อสองละลาย ข้อสามระเหยนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือระเหยค่ะ เมื่อน้ำเนี่ยได้รับความร้อนแล้วนะคะ ก็จะระเหยขึ้นไปกลายเป็นไอน้ำอยู่บนอากาศนะคะ ข้อที่แปดค่ะ คำใดอยู่ในมาตราตัวสะกดเหมือนกับคำว่านิยายนะคะ ข้อหนึ่งปวดเมื่อย ข้อสองวุ่นวาย ข้อสามล่าถอย คำตอบที่ถูกต้องก็คือล่าถอยนั่นเองค่ะ ข้อที่เก้า คำในมาตราแม่เกยข้อใดมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าเยาะเย้ยนะคะ คำตรงข้ามกับคำว่าเยาะเย้ย ข้อหนึ่งชมเชย ข้อสองเฉยเมย ข้อสามวุ่นวาย คำตอบก็คือชมเชยค่ะ ที่เป็นคำตรงข้ามกับคำว่าเยาะเย้ยนั่นเองนะคะ มาถึงข้อสิบแล้วค่ะ ประโยคใดมีคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยน้อยที่สุด อ่า เราก็มาดูนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขามีอาชีพค้าขายน้ำตาลทรายมานานนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำว่าขายใช่ไหมคะ กับคำว่าทรายสองคำนะคะ ถัดมาข้อสอง แม่ร้อยพวงมาลัยได้สวยงามนะคะ คำว่าร้อย คำว่าลัย และก็คำว่าสวย ก็จะมีอยู่สาม อ่า สามคำด้วยกันนะคะ ข้อที่สาม รายการโทรทัศน์วันนี้น่าสนใจ รายการนะคะ คำว่าราย มีเพียงแค่คำเดียวค่ะ ดังนั้นข้อที่มีแม่เกยน้อยที่สุดก็คือข้อสามนั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ สิบข้อนักเรียนตอบได้ถูกต้องครบทุกข้อไหมคะ ถ้ายังไงก็กลับไปทบทวนนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราทำแบบฝึกครั้งเดียวเราอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็เราก็ต้องกลับไปทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความแม่นยำแล้วก็ความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปหน้านะคะ ในเรื่องของมาตราแม่เกิลค่ะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ